สวัสดีค่ะ วันนี้มาที่โรงแรม World Medical แจ้งวัฒนะ เพื่อที่จะมาทำ Colon Hydrotherapy ซึ่งก็คือการล้างลำไส้ เป็นครั้งแรกที่มาทำที่นี่ แอบพาน้องสาวมาด้วย <laughs> เอ่อ เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะไปทำก่อนคนแรก ที่นี่เขาจะมีแค่เครื่องเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะทำก็จองทำได้ทีละคน นี่ก็ไม่ทราบตั้งแต่แรก ก็เลยมาทำ คิดว่าจะได้ทำพร้อมกัน ก็เลยต้องลองไป ทำครั้งหนึ่งก็ประมาณ สี่สิบห้า นาที แล้วก็งดอาหารและน้ำ สองชั่วโมงก่อนที่จะมาทำนะคะ เดี๋ยวพอจะทำแล้ว เดี๋ยวเข้าห้องแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามียังไงบ้าง ให้คุณแม่มานั่งรอ ดูสิ เดี๋ยวอัดกันเลยถ้างั้นอ่ะ <laughs> มาทำแล้ว
นะ เลย
ให้ดูก่อนว่ามีนี่เลยมานอน <laughs> ตื่นเต้น
แล้วก็เดี๋ยวแนะนำอุปกรณ์ นี่ค่ะเราก็จะใช้เป็นท่อท่อที่ใช้ให้เป็นคนต่อคนนะคะแล้วก็ทิ้งเป็นท่อค่อนข้างสะเป็นท่อ sterile สะอาดค่ะ
อืมค่ะ
ก็ใช้เป็นคนต่อคนแล้วก็ก่อนทำทุกครั้งก็จะมีการตรวจประเมินของก้นเราว่ามีปัญหาอะไรหรือไม่นะคะของพี่ก็โอเคทำได้ค่ะ
ค่ะ เย้ ได้เอาขี้ออกจากตูดได้ไม่ใช่ <laughs> ออกจากลำไส้
วันนี้ถ่ายหรือยังนะคะ
วันนี้ยังเสียงท้องมันดังกึกกึกกึก มีลมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้ามีลมในท้องในลำไส้นี่หมายถึงหนึ่งคนที่เคี้ยวเคี้ยวเร็ว
เขียวเร็วใช่
เคี้ยวเร็วทานอาหารเร็วกลืนเร็ว
ฉันก็ว่าฉันก็กินเร็วอยู่
จริงๆไม่ดีนะคะ
ใช
ทานพวกคนที่ทานเร็วเนี่ยกลืนเร็วเนี่ยเหมือนกับลำไส้เขาย่อยได้ไม่ดีอาจจะเป็นพวกทำให้เกิดโรค
่
leaky gut พวกลำไส้รั่วได้แล้วทำให้เสี่ยงเกี่ยวกับพวกภูมิแพ้ง่ายก็มีค่ะ
อ๋อ อ๋อ
โบชัวให้ลองอ่านดูนะคะเกี่ยวกับคนที่เคี้ยวอาหารเร็วทานเร็วแล้วก็ทานแต่เมนูเดิมๆซ้ำๆอย่างเงี้ยค่ะ
อื
จริงๆไม่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพสักเท่าไหร่
ม อืมฮึ
หมอเขาจะแนะนำให้แบบหมุนเวียนเมนูไปเรื่อยๆเปลี่ยนเมนูคืออย่างสมมติว่าชอบปกติชอบทานข้าวโพดต้มผัดกะเพราก็สองสามวันอาทานอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จริงๆควรจะหมุนเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆดีกว่าแล้วก็เคี้ยวให้ช้า
อืม แต่อย่างส้มตำนี่เราก็กินได้ทุกวันเนาะ
ๆคนคนไทยอาจจะแพ้บ่อยนะคะแพ้เยอะจะมีไข่ขาวไข่แดง
ใช่
แล้วก็นมวัวข้าวโพด
อืม
แพ้ในที่นี้หมายถึงแพ้แฝงแพ้แฝงจะไม่เหมือนกับ
แฝง
แพ้ที่ กินปุ๊บผื่นขึ้น
อ่าฮะอืม
หน้าบวมปากบวมอะไรจะไม่เหมือนกัน
อันนั้นแบบของทะเลอะไรอย่างนั้นใช่ไหมถ้าเราแพ้
ใช่ค่ะใช่
ขึ้นเลย
แต่ถ้าแพ้แฝงคือเรากินอาหารแบบเดิมมันยังไม่มีอาการในทันทีค่ะจะมีอาการเช่นสามสี่เดือนหกเดือนหรือว่า หลายๆปีต่อมาอาการที่บ่งบอกว่าแพ้เช่นอย่างคนที่มีสิวเห่อรักษาไม่หาย ปวดเมื่อยตามตัวบ่อยปวดตามข้อบ่อยหรือเป็นภูมิแพ้พวกเนี้ยค่ะ
อืมค่ะ ที่เมื่อกี้คุณพี่พยาบาลถามว่ามีอาการผะอืดผะอมจะอ้วกไหมนี่คือว่า
อ่าบางท่านถ้างดน้ำงดอาหารมาแล้วมาทำก็จะแบบเวียนหัวก็มีอาการค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ เอาผะอืดผะอมก็มีบ้าง
อ๋อ แต่ว่าไอตอนทำโคลอนเนี่ยค่ะก็จะตอนใช้เวลาทำสี่สิบห้านาทีก็จะมีเสียเกลือแร่สูญเสียเกลือแร่ไประหว่างทำ
ค่ะ
แล้วก็จะมีแบคทีเรีย ตัวดีด้วยนะคะออกไปด้วยก็หลังทำก็จะมีเกลือแร่กับพวกพรีโปรไบโอติกให้ทาน
อ๋อ อืม
แล้วก็จะมีไฟเบอร์กลับไปทานที่บ้านด้วยค่ะหนึ่งซอง
แล้วอย่างนี้เราจะต้องฟื้นฟูกี่วันนะมันถึงจะแบบ
วันเดียวก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
ตัวตัวของแบคทีเรียดีอะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมีให้ทานแล้วก็กลับไปก็ทานเป็นโยเกิร์ตก็ได้ค่ะโยเกิร์ตธรรมชาติโยเกิร์ต
อืม
ถั่วเหลืองนะคะแนะนำพวกโยเกิร์ตถั่วเหลือง
อืม
ปกติชอบทานอาหารแนวแบบไหนคะ ทุกแนวเลยค่ะ กินได้หมดเลย อืมทำเองไหมคะหรือว่าซื้อ ถ้าที่บ้านทำร้านอาหารนะคะ อ๋ออาหารไทยอาหารไทยเป็นอาหารไทยจีนอะค่ะ อืม แต่เวลาถ้าอยู่ที่ต่างประเทศจะทำกินเองมากกว่า แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนว ของต่างประเทศนะที่ทำถ้ากินก็กินคนเดียวจะทำอาหารไทย ถ้าแฟนอยู่ด้วยต้องทำอีกแบบนึง อาหารไทยอร่อยไหมคะ ใช่ชอบกินมากทำกินเองบางทีแฟนอยู่แบบโอ๊ยอยากกินอาหารไทยเป็นต้องทำสองรอบเพราะว่าเราอยากกินอาหารไทย นี่เริ่มออกบ้างยังคะเนี่ย อ่านิดหน่อยค่ะประมาณสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่เยอะ อ๋อค่ะ ถ้าออกน้อยนี่แบบอาจจะมีความหมายอะไรได้บ้างไหมคะ ออกน้อยหมายถึงหนึ่งอ่าเราถ่ายทุกวันอยู่แล้วของเสียของตกค้างอาจจะมีน้อย อ๋อค่ะ หรือคนที่ท้องผูกนี่อยู่ลึกมากค่ะบางคนสี่สิบห้านาทีทำมาแล้วสี่สิบนาทีไม่มีอะไรออกก็มีนะคะ อืม ต้องต่อเวลาให้อีกสักสิบนาทีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะออกมาแบบพรึบๆๆเลย อืม ฉันก็หวังว่าดิฉันจะไม่ใช่คนท้องผูก ลมเยอะค่ะ ใช่ค่ะลมเยอะ ใช่ค่ะใช่ รู้ตัวเองเลย ก็แสดงว่าเรากินเคี้ยวไม่ละเอียดใช่ไหมคะ
อันเมื่อกี้ออกป่ะคะ
ไม่ออกค่ะ
ไม่มีเหรอมัน
เป็นน้ำเปล่าเฉยๆค่ะเป็นน้ำที่ใส่เข้าไปใช่
เหรอ อ๋อ รู้สึกเหมือนมันจะออกจะออกก็เลยคิดว่ามันออก
ยังค่ะยัง
อืม วันนี้มีคนจองกี่คนแล้วคะ
วันนี้เมื่อเช้าไปคนหนึ่งค่ะวันหนึ่งประมาณสี่คือรับเต็มที่ก็ได้ไม่เยอะเพราะว่าคนหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ สิ อื
เกือบชั่วโมงเตรียมตัวด้วยหลายอย่างด้วย
มใช่ ใช่
แล้วส่วนมากจะไม่ค่อยมาเช้า จะมาตรงช่วงสายๆบ่ายๆอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
ทานมื้อเช้ามาแล้วหรือยังนะคะ
ยังค่ะ
อ๋อ
ปกติกินสายค่ะ
อืม
เวลาตื่นมาก็จะยังไม่ค่อยหิว <coughs>
ดื่มน้ำแต่น้อยก็ดื่มน้ำให้แบบกระตุ้นลำไส้นิดนึง
ใช่ปกติตื่นมาจะดื่มน้ำก่อนจะดื่มแต่น้ำเพื่อที่ว่าจะให้ถ่าย
ค่ะ
ใช่
ที่เป็นนักกีฬาหรือเปล่าคะ
เปล่าค่ะ
อ๋อ
<chuckles> แต่ออกกำลังกายค่ะ
อ๋อ ลม ลมเยอะค่ะลมเยอะ
ค่ะ ลมเยอะใช่ ตุย ส่วนใหญ่คนที่เขามาทำเขาจะซื้อเป็นแพ็กเกจเลยป่ะคะ
มีซื้อแพ็กเกจอยู่ค่ะ อย่างเอ่อ ถ้าท้องผูกมากๆหรือว่า ชวนเพื่อนมาทำเงี้ยเขาก็จะซื้อแพ็กเกจแชร์กันแชร์ใช่ค่ะ
อืมแชร์กันใช่ไหมคะ คุณพี่พยาบาลคิดว่ายังไงคะ
คิดว่าน่าจะมีอีกค่ะ
<chuckles> น่าจะมีอีกใช่ไหม
ใช่ น้อยเกินไปไม่น่าไม่น่าใช่
อื ม แสดงว่าท้องผูกแน่เลย
ใช่
มันจะสลับนะคะ มันแรกๆอาจจะแข็งก่อนก่อนแล้วก็ค่อยเป็นนิ่ม อันนี้เป็นยังไงบ้างคะ เริ่มออกมาบ้างยัง
ออกค่ะแต่ว่าไม่ค่อยเยอะแล้วก็เป็นเมือกซะส่วนใหญ่
อืม
เพราะว่าก้อนแข็งๆออกไปช่วงต้นๆแล้วค่ะ
ค่ะ มันก็รู้สึกตึงๆมวนๆแล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้
หมายถึงตอนนี้เหรอคะหรือว่า
ไม่สักพักนี้เองค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่มันจะออกมาช่วงท้ายๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงกำหนดเวลาแค่ สี่สิบห้า นาทีอะคะ
เพราะว่า สี่สิบห้า นาทีเป็นเหมือนกับเขาคำนวณไว้แล้ววิจัยไว้แล้วว่า สี่สิบห้า นาทีเป็นช่วงที่น้ำเนี่ยสามารถเข้าออกเข้าไปออกเอ่อล้างออกได้มากที่สุด
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่ปกติถ้าคนที่ท้องผูกก็ สี่สิบห้า นาทีบางทีก็ยังออกไม่หมดก็มีนะคะ
ค่ะ
ถึงต้องแนะนำให้ทำ
ทำต่อ
ใช่ค่ะต้องมาทำอีกเพราะว่าพวกนี้เป็นของสะสมที่เราแบบสะสมมาหลายสิบปี
ใช่ ถ้าครั้งเดียวออกหมดเลยมันก็จะแปลกๆเลยเนาะมันจะเป็นไปได้เหรอเนาะไม่หมดนะ
ใช่ค่ะมันไม่หมดไม่หมดค่ะไม่หมด อาจจะล้างไปแล้วเหลือล้างออกไปได้สักหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะโอเค
อื ม
อืมเพิ่งเพิ่งเริ่มออกทยอยออกมาเองค่ะ
เหรอคะ
ใช่
เริ่มออกแล้วเหรอ
อืม
<laughs> อ้า
เดี๋ยวขออีกสิบห้านาทีนะคะ
ค่ะ
อืม
คืออะไรคะ
คือมีอุจจาระออกมา
อ๋อ
เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆ
ตอนนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ ลึกมาก
แต่ก็โอเคนะคะเป็นสีเหลือง
เหรอคะ
ๆใช่
อืม อ่า
ปวดถ่ายไหมคะ
ปวดค่ะ
เริ่มปวดไหมคะ
ใช่
อ่าเนี่ยค่ะ
คือตอนนี้ออกมาเรื่อยๆเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะยังไม่หยุดเลย
จริงเหรอโอ้ย
จริงค่ะ
โอ้ตึง
อืม
ออกไปป่ะคะเมื่อกี้
ออกค่ะออก
แต่ไม่ใช่สี ดำอะไรนะ
ไม่ค่ะไม่เป็นสีเหลืองเหลือง
อืม
โอเคอยู่ค่ะ เห็นเห็นไหมคะ
ค่ะ
หันมาดูก็ได้นะคะนิดนึง
ได้เหรอ
สีจะเป็นเหลืองเหลือง
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
ค่ะ <laughs>
อืม เนี่ยค่ะเริ่มออกมาละ
อืม
สีก็โอเค ช่วงเมื่อกี้ที่ปวดท้องค่ะจะเข้มกว่านี้หน่อยหนึ่ง
อืม
นี่ยังถือว่าโอเค โดยรวมโอเคนะคะ เนี่ยค่ะถ่ายอีกก็ได้นะคะ
เฮ้ยแป๊บนึงค่ะ
เนี่ยค่ะ
โอ้ยไม่เข้ม
อืม
ใช่เพราะเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกเลยว่ามันแบบ ตุยแล้วมันก็ปุ๊บออกไป
อืม ใส
เออ
ค่ะช่วงนั้นจะใสมีเมือกปนออกมานิดหน่อย
แล้วก็เป็นก้อนแข็ง
ใช่ค่ะ
แต่พอท้ายสุดก็จะเป็นกลายเป็นน้ำน้ำเหลืองๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
โอ้ปวด
เนี่ยค่ะใสเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือ
ไม่เยอะไม่เยอะแบบนี้ก็สักปีละครั้งก็ได้ก็
เสร็จแล้ว
เห็นเกณฑ์ด้วยค่ะ
ปีละครั้ง
ปีละครั้งก็ได้ค่ะ ลำไส้สะอาดพอสมควร
โอ้โห
โอเค ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอดูของน้องสาวใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าถ้าท้องผูกนี่ ขออนุญาตค่ะ โอเค เข้าห้องน้ำได้เลยค่ะ
เข้าห้องน้ำ
ได้ค่ะเปลี่ยนกางเกงได้เลย
เอาล่ะ หลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เข้าห้องน้ำค่ะ มันก็จะถ่ายออกมาก่อนพรวดเลย เพราะมันจะมีน้ำออกมาด้วยใช่ไหม มันก็จะมีน้ำค้างอยู่ พอใส่กางเกงปุ๊บออกมาข้างนอกสักพักนึงปวดอีกรอบนึง ไปเข้าห้องน้ำอีกรอบนึง ทีนี้ก็ออกมาอีกรอบนึงนะคะ โดยรวมลำไส้ดี นี่ตอนนี้กำลังพาแม่มานั่งกินข้าวแล้วรอน้องสาวอยู่ กำลังคิดอยู่ว่าน้องสาวของน้องสาวจะเป็นยังไงนะ น่าสนใจอยู่เหมือนกัน น้องสาวน่าที่จะแบบ ยาวนานแน่ๆเลย เพราะว่าของเขาก็อัดอั้นมานาน <laughs> แล้วเดี๋ยวไปดูกัน